ค่ะ ชื่อเวียงทอง นุชภักดี ชื่อเล่นชื่อปลาอายุ สี่สิบหก ปี เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม อริยปัญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง รหัส หกสี่ศูนย์สามเก้า ค่ะ จะมาขอส่งการบ้านค่ะ คือการบ้านก็คือมันมีผัสสะค่ะ ผัสสะก็คือ อ่า ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ โรงเรียนแล้วก็เขตพื้นที่เนี่ยได้จัดจะจัดแข่งขันทักษะวิชาการค่ะ ซึ่งเราก็ไม่อยากนำเด็กไปไปแข่งขันค่ะ แต่ว่าทางโรงเรียนเราอ่ะผอค่ะ ผอเขาบังคับว่าครูทุกคนจะต้องส่งกิจกรรมละอย่างน้อยหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เกิดผัสสะค่ะครูรู้เราบอกเราจิตใจเราบอกว่าไม่อยากเอาเด็กไปแข่งกันน่ะ ไม่อยากต้องไปฝึกซ้อมเด็กส่วนใหญ่ไอ้ส่วนน้อยแล้วก็ทิ้งเด็กส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่า เอ่อด้วยความที่เราก็อยู่ใน ในองค์กรของท่าน แล้วก็ เอ่อครูทุกท่านทุกทุกท่านเขาก็ต้องทำอะค่ะ เราก็เลยไม่ไม่ไม่เราก็ต้องเป็นก็ต้องยอตัดบอกกิเลสไปว่า เออ ทุกท่านทุกคนที่เขาอยู่ในองค์กรนี้ก็เป็นหมู่รวมแล้วเขาก็ต้องทำทำเพื่อองค์กร ซึ่งมันเป็นทางโลกโลกอะค่ะว่า เอาเด็กไปแข่งแล้ว ได้รางวัลอะไรมาแล้วก็โรงเรียนก็จะได้หน้าผอทุกครูทุกท่านก็จะได้หน้า แล้วก็ที่สำคัญก็จะเกี่ยวข้องกับ กับเม็ดเงินนะคะ เกี่ยวกับขั้นต่างๆอะค่ะ เหมือนทางโลกโลกเขาอะค่ะ เขาต้องการ พอเรามาดูที่กิเลสตัวที่ไม่มันชิงชังมันไม่อยากทำอะค่ะ เราก็ก็บอกกิเลสไปว่า เออ เราเราก็อยู่ในองค์กรนี้เนาะเราก็ยังอยู่ในโลกกระทำเหล่านี้อยู่ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะเกิดข้อวิวาทกับผออะไรอย่างเงี้ยกับคณะครู เราก็เลยจำเป็นต้องทำเราก็บอกกิเลสไปว่า แต่เราทำเราก็ไม่ได้หวังที่จะไปชนะค้าคานทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ เราก็เลย บอกกิเลสไปค่ะ แล้วที่สำคัญเราลงมือทำแต่ว่าเราจะมีจิตไปแบ่งปัน แบ่งปันความรู้ให้คนอื่น แล้วให้เขาไปพึ่งตนเองได้ตามหลักของเรา ก็ก็บอกกิเลสไปค่ะ แล้วก็กิเลสก็ยอม แล้วก็สิ่งที่หนูจะนำเด็กไปไปแข่งขันก็คือหนูจะทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็คือการทำน้ำมันเขียวสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะกูรู้ <laughs> เพราะว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายของหนูบอกกับนักเรียนว่า การที่เราไปทำโครงงานนี้ก็คือเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะลูก เราจะไปให้ความรู้แล้วก็ทำน้ำมันเขียวตรงนี้ค่ะ ไปแจก ซึ่งหนูก็ตั้งตั้ง ใจไว้ว่า อ่าหนูพรุ่งนี้หนูจะไป หาซื้อวัสดุอุปกรณ์ค่ะแล้วก็จะพาเด็กนักเรียนทำหลังจาก วันจันทร์หน้าเป็นต้นไปก็จะทำน้ำมันเขียวใช้เองแล้วก็จะให้เด็กไปนำเสนอวิธีการทำน้ำมันเขียวจากสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะครูรู้ ก็ทำให้รู้สึกว่าการทำงานทักษะวิชาการปีนี้มัน มันต่างจากปีก่อนๆที่อยากไปชนะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ได้กำไรสุดๆค่ะครูรู้ค่ะสาธุค่ะ
โอ้ฟังแล้วรู้สึกชื่นใจมากเลยนะคะ ดูซิพอเราวางใจได้เนาะปัญญาก็เกิดใช่ไหมคะแล้วเราได้ไปมีโอกาสได้ไปนำเสนอสิ่งดีๆสู่สาธารณชนด้วยโดยการที่เราให้ความรู้กับเด็กในการที่จะทำน้ำมันเขียวนะคะเพื่อที่จะใช้เองได้ด้วยแล้วก็เป็นการให้ความรู้โอ้โหได้แบ่งปันอันนี้คือสุดยอดเลยค่ะมันจะเห็นชัดเจนเนาะว่าถ้าเราไม่เอาแล้วอะนะปัญญามันก็จะเกิดว่าแล้วมันจะจิตที่จะเป็นผู้ให้นะคะ แต่ก่อนมันจะเอาใช่ไหมเอาดังใจนะ เอาก็คือเอาดังใจเราอะนะ เนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะคะวันนี้การบ้านที่พี่น้องนำมาส่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าพอเราชังเราก็ไปเพ่งโทษน่ะเราไปดู ว่าเขาทำเพื่อแข่งขัน เนี่ยแหละ ตรงเนี้ยเนาะมันมันชัดเจนพอไปกลับใจแล้วว่าเออเราใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เออเราก็ได้ใช้วิบากด้วยเนาะแล้วเราก็ได้ทำโอกาสเป็นโอกาสที่เราได้นำเสนอสิ่งดีๆด้วยปัญญามันก็เกิดเราก็เกิดปัญญาว่าจะได้ทำอะไรออกไปเพื่อเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสาธารณชนนะคะขออนุโมทนากับ ครูเวียงทองนะคะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสชี้แจงพี่น้องค่ะว่าเห็นเห็นเห็นพี่น้องถามมาในแชทว่าคุณครูเวียงทองไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะไปค่ะแต่ว่าวันนี้ไปครึ่งวันเพราะว่าอีกครึ่งวันต้องไปนอนฟอกเลือดค่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายค่ะก็เลยมีโอกาสแวบเข้ามาส่งการบ้านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเชิญพี่โสค่ะครูเฉงค่ะ
ก็ขออนุโมทนานะคะ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเยอะเลยค่ะค่ะ วันก่อนวันก่อนมีมีท่านเอ่อมีตอนรายการสายด่วนอะค่ะในสายด่วนของพี่จะมีมี เข้ามาถามคำถามเรื่องโรคไตอะไรนี่แหละค่ะก็ก็เลยพวกเราก็เลยได้บอกไปว่า ในของเราก็มีนะในของเราท่านที่ไป คือทั้งเอ่อไปฟอกไตแล้วก็มาปฏิบัติยาเก้าเม็ดควบคู่กันไปด้วยคือเขามีความรู้สึกว่าเขากังวลมากกับการที่เขาจะต้องไปฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราก็อยากจะบอกว่าเออจริงๆคือคือตอนนั้นไม่มีถ้าคุณครูเวียงทองอยู่ตอนนั้นอยากจะให้ <laughs> อยากจะให้นำเสนอเลยว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเราทำควบคู่กันไปได้นี่ค่ะ ก็ก็ตรงนี้ก็เห็นเห็นในความในความก้าวหน้าของครูเวียงทองมาตลอดนะคะว่าโอ้โหแบบร่างกายจะเป็นยังไงก็ช่างแต่แต่ใจนี้โอเคเลยยาเม็ด ยาเม็ดเลือดนี่โอเคอยู่เลยทำได้มาตลอดค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นฟังเรื่องครูเวียงทองแล้วคิดถึงสิ่งหนึ่งคิดถึงเมื่อก่อนเราเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเซนน่ะแล้วก็จะบอกว่าช่วงแรกเนอะมองภูเขาเป็นภูเขาเสร็จแล้วพอเราปฏิบัติทำไปเรื่อยๆเนี่ยมองภูเขาเนี่ยไม่เป็นภูเขา แต่สุดท้ายพอทำได้จริงๆเนี่ยมองภูเขาอีกทีภูเขายังเป็นภูเขา สิ่งที่เห็นได้คือตอนนี้สิ่งที่ครูเวียงทองทำเนี่ยมันก็คือเหมือนทุกปีคือส่งเด็กไปประกวดแล้วก็ทำโครงงานบังเอิญโครงงานปีนี้เป็นน้ำมันเขียวบางท่านท่านก็ทำโครงงานยาหม่องยาอะไรที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนอ่ะคือใจของคนทำ
ค่ะ
ซึ่งคนข้างนอกเนี่ยถ้าเขาเขาไม่รู้หรอกว่ามันเราทำเพื่ออะไรหรืออย่างไรเขาก็จะมองอ้าวก็เหมือนทุกปีนี่ครูก็ไปทำเหมือนเดิมเอานักเรียนไปเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปข้างในเนี่ยแล้วมันก็จะทำเป็นแรงเหนี่ยวนำที่จะเปลี่ยนเด็กๆของเราที่แบบไม่ได้มุ่งที่การแข่งขันละมุ่งที่จิตวิญญาณที่เกื้อกูลคนอื่นทำให้เอ่อนึกถึงคนอื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่มันเปลี่ยน ซึ่งคนภายนอกมองไม่ออกหรอกค่ะแต่สิ่งที่เราออกก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะและความผาสุกที่มันเพิ่มขึ้นกับทั้งตัวเองและคนรอบข้างค่ะเราก็เลยความรู้สึกเอออ๋อไอ้คำพูดตรงเนี้ยมันมันก็เพิ่งเข้าใจนะเราก็ฟังไอ้คำถามไอ้เกี่ยวกับนิยายเซนมาตั้งนานเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกรังเกียจ <laughs> ว่าทำไมเราต้องกลับไปทำไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ล่ะก็เหมือนข้างนอกเขาทำนี่จะไปทำทำไม แล้วเป็นช่วงของการปฏิบัติธรรมช่วงแรกๆแค่ที่ยังแบบว่ายังยังมีความยึดติดว่ามันไม่ดีมันนู่นมันนี่มองภูเขาไม่เป็นภูเขานะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องอยู่กับโลกแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือจิตวิญญาณของเราค่ะก็ขอบคุณนะคะที่มาแบ่งปันทำให้สิ่งที่นึกถึงตัวเองได้คือ ทุกการกระทำของแต่ละคนนะคะเราไม่รู้หรอกเขาทำเพื่ออะไรใจเขาเป็นยังไง มองข้างนอกอาจจะไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ข้างในนั่นแหละมันคือเหตุปัจจัยของแต่ละคนที่เขาต้องทำตรงนั้นแต่จิตใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มุ่งหวังที่จะช่วยคนอื่นนั่นแหละค่ะสิ่งที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นการเพ่งโทษถือสาเนี่ยมีแต่ขาดทุนค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่ทำให้เกิดสภาวะนี้ค่ะ
ค่ะคุณรู้คะขอโอกาสนิดนึงค่ะแล้วใจมันก็ใจมันก็ไม่ไม่ได้กดดันแล้วก็ไม่เร่งร้อนไม่ได้รีบร้อนเพราะว่าเราไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปชนะค่ะคุณรู้
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเราสอนเด็กให้ทำให้เก็บสมุนไพรเองแล้วก็สอนด้วยว่าอันนี้ฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนและทำไมเราต้องใช้ฤทธิ์เย็นทำไมแล้วก็เราต้องใช้วัสดุอะไรบ้างแล้วการที่จะไปนำเสนอโครงงานเนี่ย เป้าหมายของเราคือไปเผยแพร่ วิธีการทำน้ำมันเขียวให้คนอื่นได้รับทราบว่าเขาทำเองได้เขาไม่ต้องไปซื้อในเซเว่นเพราะว่าในเซเว่นพ่อแม่ของเขาไปซื้อเป็นขวด เล็กๆอะค่ะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบซึ่งมันก็ทั้งใส่สีใส่ เอ่อใส่กลิ่นฉุนๆเยอะแยะเลยค่ะครูรู้ก็ให้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วก็บอกบอกลูกๆว่าบอกนักเรียนว่า เราไปก็คือไปสอนวิธีการทำให้เขาพึ่งตนแล้วก็ให้เขาไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อแล้วเราก็ได้แบ่งปันน้ำมันเขียวที่เราทำเราก็จะไปแจกด้วยค่ะคุณรู้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ก็
พี่โสไม่เปิดไมค์ค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะก็ หาประโยชน์ได้จากทุกสถานการณ์นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับครูเวียงทองด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปไปที่อาติ๋มนะคะอาติ๋มส่วนเก้าค่ะ